ลอยกระทงฉ่ำครอบครัวสุขสันต์หนูแหม่มควงสามีบ๊อบบี้และลูกสาวน้องแอลลี่แต่งชุดไทยคอนเทนต์เลิศ เลอค่าที่สุดใน3โลกลอยกระทงปีนี้อีกหนึ่งครอบครัวสุขสันต์ที่ต้องกดไลค์แรงๆให้กับคอนเทนต์สุดอบอุ่นคงหนีไม่พ้นความน่ารักความอบอุ่นของครอบครัวพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มสุริวิภาที่มาแบบเล่นใหญ่จัดเต็มควงแขนมากับสามีบ๊อบบี้โรเบิร์ตพร้อมด้วยลูกสาวบุญธรรมน้องแอลลี่ครบทีมดูแล้วละมุนละไมใจบากไปกับความอบอุ่นของครอบครัวนี้ งานนี้แม้ว่าจะงานแน่นภารกิจหน้าจอทีวีของหนูแหม่มคิวฮอตสุดๆแต่เรื่องความรักความเอาใจใส่ครอบครัวต้องมาก่อนเลยได้เห็นช็อตน่ารักน่ารักของครอบครัวหนูแหม่มอบอุ่นเกินต้านสุดๆซึ่งหลังจากมีลูกสาวคนสวยน้องแอลลี่มาเติมเต็มให้กับชีวิตครอบครัวพิธีกรตัวแม่หนูแหม่มก็ขยันสร้างกิจกรรมน่ารักออกมาเรียกรอยยิ้มจากแฟนๆได้เสมอ ลอยกระทงปี 2565 เลยไม่มีพลาดได้เห็นความน่ารักดีต่อใจเช่นเคยแถมยังใส่ใจรายละเอียดสมกับเป็นลูกสาวหนูแหม่มด้วยกระเป๋าจิ๋วแฟชั่นนิต้าประชันตัวแม่ตัวลูกรับไปเลย10คะแนนเต็มค่ะ